เลย โอ้โห
สวัสดีครับ หัวใหญ่เกินประตูอีกแล้วแป๊บนึง
หูฟังเราก็ใหญ่เหลือเกิน
สวัสดีครับ
อ่ะเพิ่มพูนเล็งบันไดดีๆลูก
อุ้ยนี่มันกลิ่นอะไรกันเนี่ยทำไมมันหอมจังเลย
อันน่ะ อันน่ะ
นี่ใช่หนึ่งในพรีเซนเตอร์ Babi Mild คนใหม่ปะเนี่ย ขอยอมรับตามตรงนะป่ะเมื่อกี้พี่วินอาจจะได้ยินแล้ว คือตอนที่เห็นว่าเป็นพรีเซนเตอร์ Babi Mild คนใหม่อะยอมรับตามตรงผมนึกว่าพวกพี่ๆ FC ตัดต่อ
ไม่ไว้ใจกันแล้ว
เป็นจริงๆใช่ป่ะเป็นจริงๆใช่ป่ะ
เป็น
เขาเป็นจร
สรุปเป็นจริงเป็นจริงๆใช่ไหมิพี่
งๆเขา
สุดยอด
เป็นจริงๆเนาะ
เป็นจ ริงๆ
เฮ้ยสุดยอด
และ
อ๋อ
ตัวเพิ่มภูมิหอมมากค่ะทุก
จริงเหรอ
ใช่ไหมหอมมาก
คน พี่แทนมาดมได้น้องหอมมา
หอมจริงๆหอมหอมไหมพี่
ก
หอมมาก
หอมมาก
สมมงพรีเซนเตอร์เบบี้มา
คือคือ
เพิ่มพูนเพิ่มพูนทักทายเป็นแฟนของภูวินหน่อยจี
อ้าวเรามารยาทดีงามเราต้องยังไง โอเค แล้วถ้ามารยาทดีงามสุดๆแบบที่สุดเลยต้องทำยังไง
สุด
โอเค
เดี๋ยวหลานปวดเข่า
คารวะครับ
เออ
ๆ ไม่แล้วทุกคนได้ยินเสียงเข่าเมื่อกี้ไหม
เอาจริงๆนะผมเป็นห่วงเขาเพิ่มพูนมากเลยทุกครั้งที่ได้ยินเนี่ยเจ็บแทนทุกครั้งเลย
โอเคครับ วันนี้ขึ้นมาเนี่ยต้องมีภารกิจเนาะ
อ่ะ ใช่ต้อนรับเพิ่มพูนกลับสู่โรงภาพยนตร์อีกรอบหนึ่งนะคะไม่ไม่เจอนานมากเนาะไม่ได้เจอเพิ่มพูนนานมากเนาะโอเค
ครับ ใช่ไม่เจอนานไม่เจอนาน
พิจารณามากเลย
แล้วก็เจออีกทีเพิ่มพูนต้องเล่นเกมอีกแล้วนะลูก พร้อมไหมพร้อมไหม
อย่าตีลูก
อย่าตีลูกสิ
ผมรูปเฉยๆ
อ๋อ
ทุ
มือหนักนิดนึง
อ่ะเพิ่มพูนคะต้องเล่นเกมนะ แล้วมี ranking ของเด็กๆด้วย
โอเค
ไปดู ranking ของเพื่อนๆก่อนไหมคะ
อ่ะ
อยากรู้ว่าว่าเพื่อนๆทำได้เท่าไหร่
ไปดู ranking เพื่อนๆกันลูก
นี่
โอเค
โห
ลูน่า
เดี๋ยวพี่มิ้นบรรยายให้นะ
ดูหน้าเก่งจังอะ
ลูน่าเก่งมากครับ
ลูน่าอยู่อันดับหนึ่งนะคะ ที่ 29 คะแนนนะคะโทโมฟ็อกที่ 2 ที่ 27 นะคะจัมโบ้
จะหงายไหมลูก
ที่ 3 ที่ 23 เนาะเอนนี่ที่ 4 ที่ 22 เนาะส่วน
พุงติ่ง
ลูกคุณหนูเขามาคนแรกนะคะ ก็เลยอยู่ที่ 5 ที่ 21 คะแนนนะ
เพิ่มเห็นไหม เพิ่มปวดคอยังอ๋อเห็นเนาะเห็นเนาะโอเคโอเค
แต่บอกเลยว่ากว่าลูน่าจะได้มาเนี่ย มีความแบบแฮกเหมือนกันนะจำได้ว่าลูน่าหายใจดังมาก
ใช่ เพื่อนๆได้ไปเล่าให้เพิ่มพูนฟังไหมว่าเหนื่อยไหม
โอ้โหแงแงคอ
แหงนแบบแหงนทำตามพี่ซังใช่ไหมลูก
ให้โอกาสหน่อยหัวน้องใหญ่
อ่ะโอเค
โอเคเดี๋ยวเราขอเซตอุปกรณ์แป๊บหนึ่งนะคะ
บูจี้หลานอ่ะ
สรุปก่อนแป๊บนึง
เพิ่มพูนโอเคงั้นเดี๋ยวขอเซตอุปกรณ์ให้น้องแป๊บหนึ่งนะคะ
เธอบูจี้หลานฉันไม่ได้นะพุ
คือต้องบอกว่าการแข่งขันรอบเนี้ยมันขึ้นอยู่กับตัวภูวินเองด้วยที่
เอาจริง
ใช
จะ
เหรอ่
ที่จะอยู่ที่ว่าน้องเขาจะเล่นได้มากขนาดไหนนะครับ
อ๋อเหรอ ได้ครับ
ก็คือว่า
อ่า
mission ของเรานะคะ คือเพิ่มพูนเนี่ยจะต้องมาหยิบ headband นะคะ ซึ่งเป็นพี่นิก
เออ
อ่า
กับพี่จูดี้
ใช่ครับแล้วก็
หยิบได้ทีละอันนะลูก แล้วก็
ครับ
เอามาวางตรงนี้ให้ตรง
กติกาต้องเคลียร์มากๆตอนเนี้ยหยิบได้ทีละอัน
แล้วก็
แล้วก็เอามาวาง
ตั้งใจฟังมากเลย
ให้ตรงกับป้าย
สองฝั่งนะลูก
อ่ะ
เห็นไหมครับ
โอเคนะ
อันนี้ของจูดี้ อันนี้ของนิกนะครับ
โอเคแล้วหนูก็
อ่า
โอเค
วิ่งกลับไป ทีเนี้ย
ทีละอันนะ ทีละอันนะ
ทีละอันนะลูกทีละอันนะทีละอัน
อย่าทิกกี้เหมือนพ่อ
ทีนี้
อืม
ทีละอันนะลูก ห้ามโยนนะ ต้องหยิบแล้วเดินไปนะ
โอเค
โอเคนะ โอเคนะ
โอเคนะ โอเคนะ
โอเค
โอเค
ซึ่งเพิ่มพูนจะได้เล่นนานขนาดไหนขึ้นอยู่กับพี่ภูวิน
อ้าวเหรอ
อ่า
โอเค
สิ่งที่ภูวินต้องทำก็คือภูวินอาจจะต้องยืนอยู่บนนี่ครับ ยืนอยู่บนแผ่นเนี้ย
ครับ
แล้วเสร็จปุ๊บก็ปิดตา
กระดาษกระดาษค่ะ
เราจะมีปิดตาเราต้องย่ำย่ำไปเรื่อย
ครับ
คือขอแบบนี้เลยนะภูวินแบบถือว่าเป็น
ๆ ย่ำแบบเนี้ย
leg day ออกกำลังกายขากันสักนิด
ครับ
ถ้าเกิดภูวินเท้า
เออเดินแล้ว
ออกจากกรอบสี่เหลี่ยมเนี้ย
อ๋อแต่หนูไม่ต้องย่ำนะลูกหนูหนูแบบวิ่งได้
อ่า
ถือว่า
นะลูก
หมดเวลา
โอเค
แต่ถ้าเกิดเล่นได้ไปเรื่อยๆ เราจะเล่นถึงสี่นาที
ใช่ จะมี time limit ที่สี่นาทีซึ่ง
อ่า
น้ำตาลฟิล์มเจมีไนน์เนี่ยค่ะ
สี่นาทีหมดเลย
สี่นาทีเกือบหมด
โห
อ่าฮะ
อ่า
ยากละเอ้ย อย่างนี้ถ้าบอกว่า ผมสามารถจบเกมได้ตั้งแต่
ก็ถ้าถ้าภูวินกระโดดออกจบเลย
ตั้งแต่วีคแรกด้วยกัน
นับหนึ่งสองภูวินเดินออก
จบถ้าสองแล้ว
อย่างนี้ได้เลย
จบเลย
จบเลย
จบเลยก็ได้
ใช่
ยายแกล้งลูก
เพิ่มพูนก็จะไม่เหนื่อย
หลานยาย
มีสติหน่อยภูวิน
ได้โปรดเถอะสวรรค์
ให้เพิ่มพูนได้เฉิดฉายสักนิดได้ไหมคะ ได้โปรด
เนี่ย วันนี้แกติดอยู่กับฉันไงแกไม่ได้อยู่กับท่านไง
เลี้ยงหลานแม่ให้
โอเค
เอาเอาจริงป่ะพี่มินกลัวภูวินเดินออกตั้งแต่
มันดีๆสิพุ
week แรกเหมือนกันตอนนี้
พี่หมินควบคุมพฤติกรรม
โอ้
อ่า
หน่อยค่ะ
พี่ผมก็ไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้น
อ่
ออกวีที่สอง
ซึ่งซึ่งอันเนี้ยยากเหมือนกันนะ
า
เพราะว่าเวลาเราหลับตาเราจะแบบเดาทางไม่ถูกเหมือนกัน
ใช่ใช่ ใครจะไปรู้ผมอาจจะทำโดยที่ไม่ได้ตั้งใจตั้งแต่แรกก็ได้
ใช่ใช่ใช่เพราะว่ามันเหมือนเป็นการฝึก balance ของแบบร่างกายตัวเองค่ะ ใช่ซึ่งเราจะไม่รู้ตัวว่า
ใช่ใช่
balance เราเป็นยังไงบ้าง
ทดสอบไหมทดสอบไหมลองหลับตาสิ
อ่า เฮ้ย
น่ารัก
โอ้ก็ยากอยู่นะ
อ่าอันเนี้ยอีกสักยี่สิบวิก็ออกแล้วลูกถ้าถ้าถามจากสถานการณ์ตอนเนี้ย
ขอตก
โอเค มันยากอยู่เหมือนกัน
ใช่ โอเค ทีเนี้ย
เฮ้ยน่ารักจังเลย
เพิ่มพูน test ก่อนค่ะ เพิ่มพูนหยิบได้ไหมลูก อ่ะ พี่มิ้นจะได้รู้ว่าต้องแบบช่วยขนาดไหนลูก
เพิ่มเพิ่มพูนไม่เป็นเหมือนท่านเนาะ
เฮ้ย
อ้ายเก่งจังเลย
เพิ่มพูนไม่ปวดหลังเนาะ
คุณเพิ่มพูนเก่งมาก
เพิ่มพูนไม่ปวดหลังเนาะลงไปอย่างนั้นอ่ะ
โอเค
แซวหลานอีกแล้ว
เก่งมากลูก โอเคโอเค
เก่งจังเยย
เก่งมากเก่งมาก
อ่า ขออนุญาตเอาไปเก็บคืนที่เดิมก่อนนะลูก
เมื่อกี้เรา max อยู่เท่าไหร่นะ max ยี่สิบเก้าใช่ไหมอันนั้น
โห
สูงสุดที่ยี่สิบเก้าอันดูหน้า
หูยิบเก้าอัน
ใช่ใช่ลูน่าพี่ต้องช่วยปั๊มหัวใจจำได้มาใช่ไหมเห็นนะอ๋อ
ไปปั๊มหัวใจด้วย
ภูวินค่ะ
ใช่ลูลูน่าคือสลบเลย
ปิดตา
ครับผม
จริงๆ เมื่อกี้พี่วินจะหยิบนิกออกแล้วแต่หยิบนิกออกไม่ได้ <laughs> เขาแบบ วันนี้เขาไม่ยอมเป็นจูดี้เลยค่ะทุกคน
อ๋อ
โอเค
เหมาะผมแล้วเป็น
เพิ่มพูนออกกำลังกายบ่อยๆสู้ๆนะ
จอบเจ้าเล่ห์
โอเค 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 แต่เพิ่มพูนเราเริ่มตรงนู้นได้นะ เราเริ่มใกล้ๆได้ เราเริ่มใกล้ๆได้
เอ อรักจังเลยเฮ้ย
เพิ่มพูนปกติ เพิ่มพูนวิ่งเร็วไหมลูก
วิ่งเร็วไหม
เร็ว
เร็วใช่ไหมอ่าโอเค
เร็ว โอเค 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 อ่ะทุกคนส่งเสียงเชียร์ภูวินและเพิ่มพูนหน่อยค่ะ
สู้สู้ๆลูก
เราก็เอาเข่าลงด้วยใช่
แล้วหนูลุกขึ้นได้ไหมลูกตอนเนี้ย
เอออ่าโอเค
โอเค อ่ะ โอเค เพิ่มพูนพร้อมนะคะภูวินพร้อมนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะเพิ่มพูนไปเลยลูก
เริ่มครับ
จับเวลาเดี๋ยวลูก
เออ ไปลูกไปไปโอ้ยดุกดิกดุกดิก
ย่ำต่อเนื่องลูกย่ำต่อเนื่อง
เออ
พูด
วางลูกวาง
ไปเร็วย่ำต่อเนื่องภูวินยกสูงยกสูงภูวินยกสูงลูกยกสูงโอเคยกสูงต่อเนื่องต่อเนื่องต่อ
หาไม่เจอ
ภูวินยกสูงต่อเนื่องลูก
ไปต่อไปต่อเพิ่มพูนสู้ๆเพิ่มพูนไปต่อรวดเร็วเพิ่มพูนไปต่อ
เอ อ หลานกูจะเป็นลมไหมคะ
โอเค หยิบอะไรได้เอามาเลย
เออ ไปลูกไป
ไปต่อเพิ่มพูนเพิ่มพูน
เฮ้ย เก่งจังเลย ดุกดิกดุกดิกดุกดิกสมแล้วที่เป็นลูกพ่อไม่เคยยอมแพ้
มา ไป
ต่อเนื่องต่อเนื่องด้วย
เก่งมากครูวิน เออเออ
เอ้ย ต่อเนื่องยกสูง
เออ ไป
ภูวินยกสูงลูกสูงเออทุกคนให้จังหวะภูวินเร็วถือถือไปลูก
หลานเหมือนโยน ชึก
เออนั่นแหละภูวินดีมากภูวินดีมาก
ชึ ก
เฮ้ยภูวิน balance ดีมากนะ
ภูวิน balance ดีมาก
เก่งมากลูก เออ
เฮ้ยเฮ้ย
น่ารักจัง
มากเก่งมาก
เพิ่มพูนเหนื่อยยัง
เออ โยนลูกไป
เก่งมาก
เพิ่มพูนเร็วมาก
เฮ้ยภูวินอืมภูวินไม่ใช่แปดลูกภูวินยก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 ภูวินยกภูวินยก
เอ
ภูวินยกลูกเออ
อ
ยกยกยก
เพิ่มพูดเอาไปอันเดียวใช่ไหมลูก
เออ
ดูสิใครน่ากลัวกว่ากันเนี่ยตอนเนี้ย
หลานยายเก่งมาก
อันเดียวป่ะเมื่อกี้
เหมือนเชียร์งานลงอันเดียว อันเดียวค่ะ
พี่มินไว้ใจกรรมการไม่ได้เลยตอนเนี้ย
พวกเธอ spoil กันทั้งโรงเลยเหรอ อ่ะไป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 เพิ่มพูนเหนื่อยยังเพิ่มพูนสู้ๆ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวช่วยปั๊มหัวใจได้ เอาเหรอเอา
อดทนพ่อ
ภูวินยากภูวินยากภูวินยาก leg day leg day
เอ อพ่อพ่อ
ภูพูนมานี่ลูก
พ่อไปเก็บก่อนลูก คนที่รักพ่อเหลือเกิน
เพิ่มพูนไปช่วยดันว่ะ เพิ่มพูนสู้เข้า อุ้ย
อุ้ยผู้วิน balance ดีมากนะเอาจริงอะเฮ้ย
ไป ไปต่อ ไปต่อ ไปต่อ
เอาจริงนี่ถือว่าภูวินเป็นคนที่เราช่วยน้อยสุดแล้วนะคะ
ใช่
เพราะเขาแทบไม่ค่อยยกเท่าไหร่ด้วยแหละเอาจริง
ผ่านไปแล้วสองนาทีนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ยกยกแบบจังหวะหนืดสุดเลย
แล้วจังหวะเมื่อกี้ที่หันไปหาพ่ออะลูกหยิบสองอัน
อันเดียวค่ะ อันเดียว
อันเดียวเหรอ
อันเดียว แสงมันเยอะอาจจะตาเบลอ
ตอนนี้เราต้องดูพ่อเราต้องดูลูกเนี่ยตอนเนี้ย
ตอนนี้ผ่านไปกี่นาทีแล้วครับ
พ่อยกลูกพ่อยกพ่อยกลูกพ่อยก
โอ้ยเก่งมาก
ใกล้ใกล้จะ
อีกหนึ่ง
เลยอะ
ผ่านสามแล้วนะครับ
นาทีเร็วภูวินอีกหนึ่งนาทีลูกอีกหนึ่งนาทีลูกอีกหนึ่ง
อดทนพอลูก
หนึ่งนาทีภูวินเร็ว
โอ้ยหลานยายเก่งจังเลย
ถือว่าออกกำลังกายนะคะ เพื่อเพิ่มพูน
เหนื่อย ทั้งพ่อทั้งหลานเริ่มนะ
ภูวินฮึบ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 
เหลืออีก 30 วินาทียัง
ตราบใดที่เพิ่มพูนยังวิ่งไหวภูวินสู้เขา
เพิ่มพูนสู้ๆเออเออ
แทบโยน
อ๋อจริง
โอ้ยน่ารักจังเลย
เหลืออีก 30 วินาทีครับ 30 วินาทีสุดท้าย
โยนแบบเคลี้ยงเปื้ออ้าอ้าเออเอาไปอ้าโอ้ยเก่งจังเลย เก่งมาก
เจ็ดหก
อ้า
สี่สาม
ไปลูก
สอง หนึ่ง
อ้ายเก่งมาก
ฮะคือว่าพูนอ่ะ แรก ๆ ก็เดินไว้อย่างนี้แหละเมตรสุดท้ายเมื่อกี้ห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์
ส่งก็เป็นลูกพ่อจริงๆ
แม่
อย่าตีท่าน
อ่ะ เดี๋ยวลองนับดูว่าจะได้เท่าไหร่
เหนื่อยไหมเพิ่มพูนเหนื่อยไหมลูกเหนื่อยไหม
โอ้ยโอ้ยพ่อ
เหนื่อยไหม
เก่งมาก
ไม่เหนื่อย ถามพ่อไหมว่าพ่อเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยโอ๊ยอุ้ย
และต้องบอกนะครับว่าจากความวุ่นวายเมื่อสักครู่นี้ ได้ไป 31 ฮะ
หลานยายเก่งที่สุด โอ้ยเชียร์งานโรงเรียนเวอร์
เหมือนวันนี้จะแบบฟาดที่หนึ่งไปครบแล้วอ่ะ
และ มันมาจากความสามารถของเขานะ
ใช
นี่คือถ้าพี่ปอนมา
่
พี่ปอนซื้อตำแหน่งให้เราอะ
เออ
เออแบบขึ้นที่หนึ่งไม่ต้องวิ่งเนาะ
อ้าว
ใช่
อันนี้ อันนี้หนูวิ่งจนหมดแรงไปก่อนนะลูกตอนเนี้ยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้พักแป๊บหนึ่งนะ ถึงเวลาของแฟนๆแล้วค่ะ
โอเค
จะเป็นช่วงของคุณที่ต้องเล่นเกมบ้างนะคะ โอเค เดี๋ยวช่วงต่อไปนะคะ
ทุกคนสู้
จะเป็นช่วงที่ทุกคนจะต้องเป็นคนเล่นเกมนะคะเดี๋ยวเราจะมี
ครับ
QR code ขึ้นให้ข้างบนจอนะคะ ทุกคนสแกนนะ แล้วก็ใส่เป็น seat number ของตัวเองนะคะ เช่นถ้านั่ง A1 เขียนว่า A1 นะคะ นั่ง X1 เขียนว่า X1 นะคะ ถ้านั่ง M10 เขียนว่า M10 ขอเป็นเลขที่นั่งเท่านั้นห้ามเป็นชื่อเด็ดขาดนะคะ
เอาเป็นเลขที่นั่งเนาะ โอเค
เพราะว่าเราจะยึดตามตัวนี้นะคะ so you have to put your seat number only like if you sit uh, A1 you put A1
ๆอ้าว เออ
อันนี้คือยังไงกันคะสองคน
เอออารมณ์รูปอ่ะเออเข้าหลานจะพังแล้ว
พี่มินว่าเพิ่มพูนอ่ะ ต้องเข่าแข็งแรงมากเลยอ่ะ
ทำอะไรกันอ่ะ
และน่าจะกินแคลเซียมเยอะ แข็งแรงมากลูก
เนี่ยเนี่ยอ่าอ่าเขานับพัน.
โอเค